นะฮะก็ทำงานกับ GOT7 มาเป็นครั้งที่ 2 ที่เจอกันแล้วก็
ใช่
ครั้งแรกเราก็ ครั้งแรกก็ปลื้มปริ่มที่แบบว่าได้ร่วมคอนเสิร์ตกัน ก็พวกเขาดูมีพลังมากๆเมื่อไปไทยอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจที่ได้บินมาถึงบ้านเขาแล้วก็มาทำงานร่วมกันพวกเขาก็ ต้อนรับเราอย่างดีอบอุ่น
สนุกครับเพราะว่าเราต้องแบบมีการได้พูดคุยกับ GOT7 เต็มๆครั้งแรก
ใช่
ปกติก็
ใช่
ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ
เน่เน่เน่
เนี่ยใช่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 ก็รู้สึกอบอุ่นดีฮะเพราะว่าเราไม่เคยได้มาทำงานกับ
เรียกว่าศิลปินต่างประเทศ
ศิลปินต่างประเทศใช่ใช่
ใช่ เราอยากจะบอกว่าใช่
Yeah.
ใช่เราอยากจะบอกว่าใช่
เจมส์เป็นไงเจมส์
รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่GOT7เนี่ย friendly กับเรามากๆ แล้วก็ทำงานกันรู้สึกสนุกมากๆครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เราอยากจะบอกว่าใช่
Yes.
장난치라고요?
ล้างหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย.